ปกติจันทร์ถึงศุกร์ก็จะปฏิบัติงานประจำที่ศูนย์บริการสาธารณสุขเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด แปดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็น ช่วงเย็นก็จะกลับมาเฝ้าประจำที่ร้านยานะคะ แล้วก็เป็นช่วงเสาร์อาทิตย์อยู่ทั้งวันค่ะ ร้านยาชื่อร้านบ้านยาหนองแคนอยู่บริเวณตลาดหนองแคนนะคะ ให้บริการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พร้อมๆกับให้บริการเลิกบุหรี่เช่นเดียวกันนะคะ ก็เริ่มรู้จักโครงการกับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์พยอมสุขอเนกนันท์นะคะ ที่คณะเภสัชมหาวิทยาลัยสารคามนะคะ แล้วก็ได้รู้จักกับอาจารย์คาทานะคะ บัณฑิตานุกูลที่เป็นประธานเครือข่าย เภสัชกรเพื่อการควบคุมยาสูบ ก็ไม่ใช่ทุกคนนะคะที่เข้ามาแล้วเราจะสามารถช่วยเขาเลิกบุหรี่ได้สำเร็จนะ ขึ้นกับปัจจัยหลายอย่างนะคะ ส่วนหนึ่งก็คือตัวผู้ป่วยพร้อมไหม ตัวเราเองเป็นเภสัชกรพร้อมไหม แต่สิ่งหนึ่งที่เรามีก็คือเรามีความจริงใจนะคะ ทำให้เขาเชื่อใจไว้วางใจ แล้วร่วมมือที่จะปฏิบัติตามคำแนะนำ ถ้าเทียบเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ คนที่เลิกได้กับที่เลิกไม่ได้เนี่ย จริงๆคนที่เลิกไม่ได้ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ดูเหมือนตัวเลขที่เยอะกว่า แต่ถามว่าทำไมเรายังมีแรงที่จะทำต่อตรงนี้นะคะ ส่วนหนึ่งคือเราคิดว่ามันเป็นความท้าทายที่จะดึงแรงจูงใจหรือดึงพลังบวกของเขาออกมาด้วยส่วนหนึ่งนะคะ มันก็เหมือนกับเราต้องเรียนรู้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเรียนรู้จากผู้ป่วยเอง หรือว่าเรียนรู้จาก การไปอบรม เพื่อนำมาใช้ในเคสที่เรายังไม่สามารถทำให้เขาช่วยเลิกบุหรี่ได้ ก็มีท้อบ้างค่ะ แต่ก็บอกตัวเองตลอดเวลาว่าถ้าเราท้อเนี่ยคนไข้ก็จะยิ่งท้อไปอีก ฉะนั้นเราต้องมีกำลังใจที่เข้มแข็งมากพอที่จะช่วยเขาสามารถเลิกบุหรี่ได้สำเร็จมากขึ้น หลังจากที่เราได้เรียนรู้มิติทางจิตวิญญาณ ทำให้เราได้เข้าใจคนไข้มากขึ้นนะคะ แล้วก็การที่เราเข้าใจแล้วก็ใส่ใจเขามากขึ้นเนี่ย ทำให้ผู้ป่วยรับรู้ได้ถึงความจริงใจและก็หวังดีของเรานะคะ ทำให้เขาให้ความร่วมมือในการรักษาแล้วก็ปฏิบัติตัวได้ถูกต้องมากขึ้น ส่งผลให้การรักษาเป็นไปได้อย่างดีขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ หลังจากที่เราเข้ารับการอบรมเรื่องของการใช้จิตวิญญาณในการให้คำปรึกษานะคะ เราก็รู้สึกว่าประสิทธิภาพในการให้บริการเลิกบุหรี่ของเรามากขึ้นเป็นถึงประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ คือเราทำให้ตัวเราเองเนี่ยมีพลังในด้านบวกมากขึ้น คือมองคนไข้ว่าเขาต้องการความช่วยเหลือ เขาไม่เห็นคุณค่าของตัวเอง ซึ่งการใช้เทคนิคในการทางด้านจิตวิญญาณเนี่ยจะทำให้คนไข้เขารู้จักคุณค่าในตัวเองมากขึ้น รักตัวเองมากขึ้น ก็จะช่วยให้เขาเนี่ยสามารถเลิกบุหรี่ได้มากขึ้น สำหรับเคสที่ประทับใจนะคะ ก็เป็นระดับผู้อำนวยการกองของเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดนะคะ ซึ่งเคสนี้สูบบุหรี่มานานเป็นเวลาเกือบ สี่สิบ ปี แล้วเขาก็พยายามเลิกด้วยเลิกบุหรี่ด้วยตัวเองมาหลายวิธีนะคะ แล้วก็หลายครั้งแต่ก็ไม่สำเร็จ พอเราได้เข้าไปพูดคุยนะคะ ให้คำแนะนำแล้วก็บอกถึงวิธีการว่าควรจะทำอย่างไร แล้วก็ให้เขาเลือกวิธีการที่เขา ยินดีที่จะใช้วิธีการนั้นในการเลิกบุหรี่นะคะ โดยที่เราให้กำลังใจแล้วก็ให้ความใส่ใจนะคะ ให้ให้กำลังใจเขามีความมั่นใจตัวเองมากขึ้น จนทำให้เขาสามารถเลิกบุหรี่ได้สำเร็จ แล้วเขาก็รู้สึก ภูมิใจในตัวเองมากด้วยนะคะ มีครั้งหนึ่งที่เขาเล่าให้เราฟังนะคะว่าเขาไปตีกอล์ฟในตอนเช้า แล้วเขาได้กลิ่นหญ้าซึ่ง เขาไม่เคยได้กลิ่นนี้มาเลยในเวลาเป็นเวลาเกือบ สี่สิบ ปีนะคะ เป็นกลิ่นหญ้าอ่อนๆที่ ที่กำลัง ผลิใบแล้วก็เจอกับแสงแดดแล้วก็ไอน้ำในตอนเช้านะคะ ซึ่งเขาเล่าให้เราฟังเราก็รู้สึกภาคภูมิใจไปกับเขา แล้วเขาก็รู้สึกดีใจและมีความสุขมากที่เขาสามารถเลิกบุหรี่ด้วยตัวเองได้สำเร็จค่ะ เหนื่อยไหมกับการทำงาน เจ็ด วันที่ไม่มีวันพักเลยนะคะ ก็คงเหนื่อยเป็นธรรมดา แต่ว่าการที่เราได้ช่วยเขาเลิกบุหรี่ได้เนี่ย เรารู้สึกว่าเป็นการทำบุญอย่างหนึ่ง แล้วพอเราเห็นเขาเลิกบุหรี่ได้ มีสุขภาพที่ดีขึ้น ครอบครัวก็มีความสุข เราก็พลอยมีความสุขไปด้วยนะคะ ทำให้เรารู้สึกว่างานนี้มันเป็นงานที่มีคุณค่ามาก สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ช่วยทำให้เรามีพลังใจที่จะทำงานตรงนี้ต่อไปได้เรื่อยๆค่ะ สิ่งที่อยากจะฝากถึงน้องๆเภสัชกรนะคะ รุ่นใหม่ๆนะคะ ก็คิดว่าอยากให้น้องมาสนใจ แล้วก็ใส่ใจวิธีการให้บริการเลิกบุหรี่ให้มากขึ้นนะคะ นอกจากได้ความภาคภูมิใจที่สามารถช่วยผู้ป่วยนะคะ ให้เลิกบุหรี่ได้นะคะ แล้วก็ทำให้เขามีสุขภาพที่ดี คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นแล้ว ยังเป็นการสร้างภาพพจน์ของวิชาชีพเภสัชกรให้เป็นที่รู้จักมากขึ้น ร้านยาก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะสามารถช่วยผู้ป่วยให้เลิกบุหรี่ได้มากขึ้น แล้วก็ส่งเสริมให้เป็นสังคมไทยปลอดบุหรี่ได้มากขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ